ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับ ทุกคนก็เป็นการอัดคลิปครั้งที่สองอีกแล้ว แม่งเอ้ยทุกคน คลิปแม่งเสียอีกแล้วรอบแรกผมแบบโคตรเซ็งเลยว่ะ จริงๆ เออ โคตรเซ็งทุกคนแต่ไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้ ก็วันนี้เป็นการพบกับซีรีส์เล่นอย่างฟรี อี พี ที่สิบหกนะครับทุกคน อี พี ที่สิบหกก็เวลหกสิบแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ผมบอกตรงๆเลยว่าผมสุ่มของทองไปทุกคนสามชิ้น ก็ดูสิ่งที่ได้ก็คือไม่เกลือนะทุกคนได้ เอช พี อัตราลด damage มาหนึ่งชิ้น แล้วก็ เอช พี ป้องกันเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งก็ได้เป็นป้องกันนะครับผม และผมก็ได้รีทิ้งมานะทุกคน คือคลิปแม่งเสียจริงผมแบบอัดคลิปแล้วเว้ย ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม มา แล้วก็เนี่ยผมแบบนั่งเปิดการ์ดอัพดาวทำกิจกรรมไปหมดแล้วในคลิปนั้นโอ้โหโคตรเซ็งกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมมาทำกันนะเนี่ยแบบตัวม่วงตัวม่วงแบบเปิดไปหมดแล้วคือเกลือนะทุกคนบอกไว้ก่อนไม่เป็นไรทุกคนคลิปมันเสียเราก็ต้องยอมรับความจริงนะ เออว่ามันเสีย มา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมเออก่อนเลยเลยก่อนอื่นเลยเวลหกสิบก็คือเราจะซื้อพลังงานถึงเก้าสิบนะครับทุกคนส่วนป่องม่วงก็ซื้อถึงเก้าสิบห้าแล้วโกเราจะไม่ซื้อแล้วนะครับสำหรับเวลหกสิบแล้วก็วงล้อเอาแต่เพชรเท่านั้นนะครับผมทุกคนสำหรับเวลหกสิบนะมาดูที่อันดับพลังกันก่อนก็คืออันดับพลังวันนี้ผมอยู่ที่ยี่สิบสามนะทุกคนคือแบบบอกแค่นี้ว่าบางคนสงสัยเฮ้ยทำไมพี่เต๋าอยู่อันดับที่หกสิบสามผมบอกแค่นี้ว่ายังไม่ได้ดันบ้านเลยทุกคนแล้วดูเงินดิสี่พันเอาอะไรมาดันนะเนี่ยดูดิคนอื่นเขาปลด figure กลุ่มที่เจ็ดไหมผมยังไม่ปลดเลยอะแบบไม่มีเงินอัพดาวอะทุกคนคือแม่งแบบอือหือโกแบบแม่งไม่พอใช้จริงๆเว้ยเออแบบพูดแล้วแบบเซ็งเลยอะจริงๆแต่ดูตัวละครกันก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวละครก็เป็นเซตเดิมนะครับผมเซต พี วี พี หรือเปล่าไม่ใช่นะ พี วี พี จะใช้เป็นซอมบี้แมนนะทุกคนเรายังไม่ไต่ พี วี พี ไอ ดี นี้นะเออมาดูกันอันดับก็ดูกันไปแล้วนะทุกคนอยู่อันดับที่ยี่สิบสามนะโหอันดับหนึ่งพลังปลาไปแปดแสนแล้วปะแปดแสนสองไวมากทุกคนพาไปแปดแสนสองนะถือว่าไวมากนะมาเข้าเรื่องเลยเราจะพาดูกิจกรรมขอพรปีใหม่กันนะทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็คือยกเครดิตให้กับคนในกลุ่ม One Punch Man The Strongest Thailand ก่อนนะครับผมที่สรุปกิจกรรมนี้มาให้ผมนะเออไม่ใช่ให้ผมหรอกเขาสรุปลงกลุ่มแล้วผมก็ไปก๊อปมาอีกทีเดี๋ยวผมแปะรูปกิจกรรมนี้แบบละเอียดในคลิปนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวแปะไว้เลยเออแล้วทุกคนก็พอสหยุดดูได้นะครับผมโอเค นะครับผมโอเค ปึ๊บ ไปละอ่ะมาเข้าเรื่องกันก็คือกิจกรรมเนี้ยจะใช้เพชรประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชรนะทุกคนในการรีบอสสิบครั้งใช้เพชรหกร้อยเพชรนะอ่ะรีบอสคือตรงนี้นะทุกคนรีท้าสู้บอสนะครั้งละหกสิบเพชรนะทุกคนก็คือรีไปเลยสิบครั้งต่อไปก็คือรีด่านยี่สิบครั้งรีด่านก็คือตรงนี้นะครับผม รีด่านตรงนี้นะ ปึ๊บใช้ครั้งละห้าสิบเพชรก็คือยี่สิบครั้งก็คือ หนึ่งพัน เพชรนะครับผม ส่วนพลังงานนะทุกคนซื้อยี่สิบครั้งนะทุกคนจะใช้ประมาณสามร้อยเพชรนะเพราะว่าตกครั้งละยี่สิบห้า แล้วก็ซื้อฟรีหนึ่งครั้งเออจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ฟรีหนึ่งครั้งแปดวันแล้วก็ซื้อเพิ่มวันละสองครั้งเท่ากับห้าสิบเพชรนะทุกคนแล้วก็ฝึกฝนขั้นพิเศษนะครับผม มาดูกันตรงนี้ฝึกฝนขั้นพิเศษนะครับผมสามสิบครั้งเราใช้ใช้เพชรทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบครั้งคือมันจะฟรีสามครั้งต่อวันนะครับผมแล้วก็เล่นไปเลยแปดวันแล้วก็ซื้อเพิ่มวันละหนึ่งครั้งหกวันนะทุกคนซื้อเพิ่มวันละหนึ่งครั้งหกวันซึ่งซื้อเพิ่มเนี่ยเราจะใช้ตั๋วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรก็จะตีประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรนะทุกคนเพราะเราจะซื้อหกวันนะแล้วก็ใช้กระป๋องม่วงสองร้อยห้าสิบป๋องต่อวันนะทุกคน ก็ประมาณใช้เพชรเท่ากับแปดร้อยเพชรถ้าตกวันละ ร้อยเพชรนะทุกคนซื้อป๋องม่วงนะก็คือซื้อถึงเก้าสิบห้าเนี่ยตกวันละร้อยเพชร โอเค แล้วก็กิจกรรมนี้ให้สุ่มตั๋วแดงยี่สิบห้าครั้งนะครับทุกคนอันนี้ก็คือค่อนข้างยากนะสำหรับคนที่ไม่ดองตั๋วนะทุกคน ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้ดองตั๋วนะไอดีหลักก็คือสุ่มตั๋วแดงยี่สิบห้าครั้งนะทุกคน แล้วก็ใช้วัสดุ supply วัสดุอัพดาวทั้งหมดสี่สิบครั้งนะใครดองไว้ก็ไม่มีปัญหานะผมใช้ได้ไปเลยนะ แล้วก็ใช้กระป๋องม่วง ถึง สองพัน สองพัน ป๋องใช่ปะ เออใช้กระป๋องม่วงถึง สองพัน ป๋องนะทุกคน สองพัน แต้มก็คือกิจกรรมนี้ไม่ยากนะครับผมก็สามารถไปทำกันได้นะ ก็ขอบคุณเครดิตจากกลุ่ม One Punch Man The Strongest Thailand ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครสนใจดีเซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งก็สามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ผมไว้ใต้คลิปนี้นะทุกคนใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็ ไอ ดี ละยี่สิบบาทไป ไอ ดี ดองนะครับผมแล้วถามว่าผมได้ลงเซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งเปล่าก็ไปแจมไปบ้างนะครับผมชื่อของผมก็คือพระเจ้าเซิร์ฟนี้นะทุกคนชื่อดีชื่อเดียวชื่อนี้ชื่อเดียวนะทุกคนไม่มีชื่อนะใช้ชื่อว่าพระเจ้าเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับทุกคนชื่ออื่นไม่ใช่ผมนะครับเออ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีแล้วโหเซ็งมากเลยคลิปแรกแม่งเสียแบบอืม ปวด head อะทุกคนบอกตรงๆปวด head เลย คือแบบ fail จัดแต่เออแม่งอัดไปเสร็จแล้วอะแม่งไม่มีเสียงอะโคตรเซ็งผมไม่อยากมาพากย์ย้อนหลังไอ้พากย์ย้อนหลังแม่งไม่ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่ จริงๆนะทุกคนก็เลยแบบมาพากย์ใหม่ดีกว่าแบบมาคุยกับทุกคนแบบ อย่างนี้ดีกว่ามันได้อรรถรสมากกว่าไง เออ ไหนดูชิงชัยกิวที่มีให้เชียร์ กิวเราเข้าหรือเปล่าว่า กิวเรากิวอะไรวะผมลืมนะผมลืมชื่อกิว กิวเรากิว top สิบ top สิบไม่ได้เข้าหรอกครับทุกคน เออไม่ได้เข้าเดี๋ยวผมส่องเลย บริษัทรับจ้างก็น่าจะตึงนะคิดว่า อืม overtime ช่างมันทุกคนไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราไม่ได้อยู่ในกิวพวกนั้นนะทุกคนก็ไม่ต้องไปสนใจนะทุกคน มาดูกันที่บ้านก่อนเออบ้านวันนี้ก็ ไหนไปดูซิว่าอัปเดตอะไรมั่งก็อย่างที่บอกครับ figure กลุ่มที่เจ็ดยังไม่ได้เปิดนะทุกคนก็คงอีกประมาณ สองสาม วันนะถึงมาเปิดนะก็เก็บเงินเก็บเพชรไว้ก่อนเออเดี๋ยว สองสาม วันมาเปิดแน่ แล้วก็ฝึกฝนก็ลงยิมขั้นสูงที่ยี่สิบแปดขั้นกลางหกสิบสี่และขั้นต้นแปดสิบเอ็ดนะครับ ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับผม ก็ประมาณนี้ได้อย่างที่ผมบอกนะดองป่องม่วงไว้นะทุกคนเวลหกสองเรามาอัพทักษะกันเพิ่มพลังนะทุกคนนี่ผมก็ซื้อไว้ทุกวันเลยคือดองป่องม่วงอย่างเดียวนะวันเนี้ย ดองเน้นดองอ่ะเดี๋ยวเรามายัดกันเวลหกสองมาดูจะติด top สิบได้ไหมสายฟรีจะติด top สิบได้ไหมแล้วก็เวลเจ็ดสิบแจกมาเดิมนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นะไม่ต้องมาทักมาขอซื้อนะบอกบอกบอกหนึ่งนี้บอกทุกคลิปเลยไม่ขายทุกคนยังไงก็ไม่ขายนะเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ขายแจกอย่างเดียวนะครับเออแจกอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะสำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งจากผมไปนะเป็น ไอ ดี ดองก็สามารถมีตายเกิดในกิจกรรมสุ่มวงล้อได้นะครับผมเป็นวันจัดวันขึ้นวันที่สิบนี้แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์ในกิจกรรมฉลองพัน sub ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทุกคนพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะแล้วผมจะเอารายชื่อของทุกคนไปใส่ในช่องชุมชนเพื่อเช็คประชากรก่อนนะทุกคนขาดตกบกพร่องใครก็ บอกกันได้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแจ้งทีว่าเราจะไลฟ์วันที่สิบนะกี่โมงก็ขอให้ทุกคนเข้ามาดูตามไลฟ์นะครับผมเพื่อรักษาสิทธิ์ของทุกท่านนะครับผมแจกห้าสิบบาทห้ารางวัลนะครับผมยังไม่ใช่แจก เซิร์ฟเวอร์นี้นะยังไม่ใช่นะคือวันที่สิบคือแจกเงินนะยังไม่แจกเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้แจก ตอนเวลเจ็ดสิบนะครับจบซีรีส์นี้แจกแน่นอนเออ ไอ ดี นี้ก็คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรทุกคนก็ ขอบคุณที่ support กันมาถึงทุกวันนี้นะทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมากๆนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาเสมอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ